ใกล้เข้าพรรษาแล้วเรามาชม ดอกไม้กันครับ อันนี้จะเป็นที่ตลาดปากคลองนะครับ นี่ครับดอกไม้เมื่อส่งมาจากดอกไม้พวกนี้จะเป็นดอกไม้จากทางเหนือนะครับ เชียงใหม่เชียงราย เมื่อส่งมาถึงตลาดเนี่ยเขาก็จะต้องมา ตัดก้านนะครับ เปิดกล่องแล้วก็ตัดก้าน ในกล่องนี้ก็มีประมาณ 40 กว่าห่อนะครับ เป็นมัมนะครับ ดอกมัม นะครับ ตัดก้าน ตัดด้วยเครื่องมือที่เขาดัดแปลงทำเองนะครับกรรไกรที่ตัดก้านกุหลาบก็เหมือนกันนะครับ ก็จะ ดัดแปลงทำเอง นะครับ ต้องตัดก้านแบบเนี้ย ทุกห่อเลยครับ ทุกๆห่อเลยก็ เหมือนกันนะครับ ตัดก้านแล้วก็ต้องแช่น้ำแล้วมันก็จะขึ้นน้ำนะครับ ใส่มาเนี่ยมันจะเหี่ยวไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเหี่ยวๆมาถึงนี่ตัดก้านแล้วก็จะขึ้นน้ำมันดูดขึ้นมาทางก้านนะครับ เราก็เอามาให้ชมกันครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็นำไปแช่ น้ำเนี่ยอันนี้จะเป็นดอก มัมขาวนะครับมัมขาว อันนี้ก็เรียกขาวปิงปองนะครับ ขาวปิงปองดอกกลมๆมันจะลักษณะเหมือนเหี่ยวๆนะครับ มันก็ ขึ้นน้ำได้นะครับ นี่ครับ นำไปแช่น้ำใส่กระป๋อง หนึ่งกระป๋องก็ประมาณ10กรัมนะครับ10กรัม 11 12 กรัมแล้วแต่กรัมใหญ่นะก็จะชั่งกิโลมาครับไม้ดอกไม้พวกนี้นะครับมาจากเชียงใหม่นะครับ ดอกไม้ไทย ส่วนดอกไม้แบบนี้จะเป็นพวกไม้จีนนะครับ ร้านข้างๆกันเนี้ยไปทางเนี้ยจะเป็นดอกไม้จีนก็ต้องตัดก้านแช่เหมือนกันครับ แช่น้ำแล้วก็จะขึ้นน้ำก็เอามาให้ชมครับ ดอกไม้สวยๆใกล้ๆเทศกาล เข้าพรรษานะครับ ก็จะเยอะครับลงเรื่อยๆไม้เยอะหน่อย นี่ครับ เราเอามาให้ชมกัน